ฝุ่นเยอะมากมีแต่โรงงาน อะไรจ๊ะ
เปล่าครับ
แล้วสั่งมาทำไมส้มตำไม่กินอ่ะ
อ่ะขอให้ลอง
ไม่เอา <laughs> แสดงว่าแล้วรสชาติไม่ถูกปากอ่ะ
มันเป็นแบบ มังสวิรัติอ่ะ
อ๋อเป็นคล้ายๆแบบ เอ่อน้ำยำผลไม้เงี้ยเหรอ
พี่ลองชิมดูนิดนึงอันนี้นึง
ไม่เอา
นิดนึง
แล้วทำไมเส้นมันอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวพี่พี่ลองนิดนึง
อ่ะส้มตำเส้นอย่างนี้ไม่เอาไม่ผ่าน ไม่พูดตรง ส้มตำอย่าเส้นอย่างนี้นะไม่ได้ส้มตำแบบ
มันมันไม่กรอบอ่ะ
ส้มตำเส้นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้
อันนิดนึง
เต็มสิบหักหมดไม่สลดหักอีก อันนี้ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริงอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้
เต็มสิบหักหมดไม่สลดหักอีก ไม่แล้วเธอสั่งอะไรเธอต้องดูว่ามันเป็นร้านอาหารทะเลแต่เธอไปสั่งส้มตำมันจะได้ปะล่ะ มันไม่เออเขาต้อง
มัน ไม่ไม่มัน
ไม่ถ้าอยากกินส้มตำหมอก็จะพาไปร้านที่แบบตำแบบส้มตำ
อ่าอันนี้มันเป็นส้มตำมังสวิรัติ
ไม่มังแล้วอย่างเงี้ยรสชาติโดดมาก พริกไปทางน้ำปลาไปทาง <laughs> มะนาวไปทางอย่างงี้ไม่โอเค ไม่ได้
แต่อาหารอันอื่นอร่อยนะ
โอ้โห รสชาติไปทางมาก
แต่อย่างอื่นอร่อยหมดเลยนะ
โอ้โห มะนาวไปทางน้ำปลาไปทาง น้ำตาลไปทาง
อื ม
<laughs> เต็มสิบหักหมดไม่สลดหักอีก ก็จะไปสั่งอะไรมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ร้านเขามันต้องมานี่มันต้องเออซีฟู้ดเขาก็ต้องเด่นเรื่องอาหารทะเล แต่อาหารเขาโอเคอาหารทะเลเลิศได้อยู่
อร่อยอาหารทะเลอร่อยมาก
ใช่ แล้วไปสั่งอะไรนะ ส้มตำ อืมแล้วเผ็ดติดลิ้นมาก เออฉันก็ว่าทำไมนางดิฉันก็ว่าทำไมนางไม่กินนางสั่งมาเข้าใจละ เข้าใจละ เวลากินส้มตำมาดิฉันชอบเส้นส้มตำที่เขาสับอ่ะ
อืมมันจะกรอบกรอบ
มันกรอบๆดีนะ กินส้มตำมันต้องแบบมันต้องเป็นส้มตำแบบสับอะมะละกอต้องสับ ถ้ามะละกอขูด มะละกอขูดไม่ไหว อืม ต้องสับ สับแบบชิ้นใหญ่ๆกรอบๆแล้วแช่น้ำแข็งไว้เงี้ยกรอบๆ
อร่อยเลย
แต่ทำไมมันเผ็ดติดลิ้นอย่างเงี้ย
เนาะนั่นแหละ
<laughs> ดีนะเป็นชั้นนะมึงถ้าเป็นป้าคนหนึ่งมากินนะกูว่า
อุ้ย อุ้ย รู้เลย
<laughs> กูว่ามึงนะถ้าส้มตำจานนี้กินโดยป้าคนหนึ่งนะ
รู้เลย
มึง งานงอกแน่ งานงอกแน่ จริงๆถ้ารสชาติแบบนี้นะ
เตรียมเลย ดังทั้งร้านอ่ะ
ติดตังปะ เราไม่ได้หมายถึงใครนะพี่วันชัย อ่ะคุยไปสิ
อุ้ยคนดูเยอะมาก
เดี๋ยวให้ สามพัน
คนดูเยอะมาก
ไปจอส่งอะไรมาให้ฉันดูเนี่ย
วันนี้ ป้าคนนั้นเหรอเฮ้ย คนไหนครับฝัดตามไม่ทันเลย อร่อยครับหอยอร่อยมาก ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย เดี๋ยวทานหอยให้ดูอร่อยนะ แต่ว่าซีฟู้ดเขาอร่อยมาก อืม กรุบกรุบเลย เออ อร่อย หล่อแท้สมนามสกุลมากค่ะเฮ้ย มีคนบอกว่าแกะกุ้งให้กินหน่อย แกะกุ้งให้กินหน่อย
โอเค ไม่มีค่ะวันนี้ไม่ได้สั่งกุ้ง วันนี้ไม่ได้สั่งกุ้งนะคะทุกคน
มีคนถามว่าที่ไหนคะ
ฮะ
ที่ไหนนอนหนูสระไอไม่ว่าอะไร ในม้วนแล้วก็นอนหนู ที่ไหนคะ ไม่บอกครับแต่ว่าตรงนี้บรรยากาศดีมากคือแบบรถไฟฟ้าผ่าน ฟอร์ดเดินทางกลับกี่โมงสิบห้าครับ โอ้สิบห้า
เฮ้ยไปสิบห้าสามโมงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
สิบเจ็ดสิ
สิบเจ็ดครับห้าโมงพูดผิด ยายคอยายคอ เดี๋ยวจะไปตัดผมละ ผมยาวเกินละเบื่อ ขี้เกียจหนีบ ถ้าฟอร์ดไม่หนีบผมอ่ะผมฟอร์ดก็จะฟู มันแบบดูไม่ได้อ่ะก็เลยแบบไม่ต้องไว้ยาวมากจะได้ไม่ต้องหนีบ ผมมันเป็นผมแบบแข็งแข็งฟูฟูอ่ะ ผมฟอร์ดมันไม่ใช่ผมตรง
เดี๋ยวบอกฮะที่เช็คบิลนะ
ได้ค่ะ
ยืดผมผมก็เสียสิครับ
หื
ยืดผมผมเสีย
ไม่ต้องยืดหรอก
หืม มีคนบอกว่าฟอร์ดเหมือนปลื้มจิต
ฮะ
มีคนบอกว่าฟอร์ดเหมือนปลื้มจิต
ตรงไหนครับ
ยืดเคราตินเหรอครับเออว่ะน่าลอง น่าสนใจอ่ะ เนาะเดี๋ยวกลับไปลองดู ดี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  อะไรที่ไม่เคยทำก็น่าจะได้เลยลอง <laughs> เฮ้ยครับ
เดี๋ยวสแกนจ่ายนะ
ได้ค่ะตรวจสอบรายการอาหารก่อนนะคะ
โอเคครับ อ๋อมีปลาหิมะเนี่ยแพงสุด
เท่าไหร่ครับ
ต้มตำมังสวิรัติแล้วเธอไปสั่งอะไรต้มตำมังสวิรัติอีก แรงมาก หล่อน
ขอดูยอดนิดนึงนะคะ
โอเคครับ หล่อนไม่สั่งต้มตำมังสวิรัติ ก็หล่อนไปสั่งมังสวิรัตินะ
ไม่ก็ในนั้นมันมีอยู่แค่นั้นนะ
อ๋อ
มันไม่มีตำไทยกว่าจะสั่งตำไทยแล้วตอนแรกอ่ะ
ตำไทยปกติมีนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เออทำไมไม่สั่ง
แต่แค่มันไม่มีในเมนู
ก็ถึงว่าทำไมรสชาติมันโดดๆอย่างนี้
เออนั่นแหละ มันไม่มีในเมนูไงพี่แพรรี่
มันเป็นต้มตำมังสวิรัติมันก็เลยรสชาติแบบนี้ไงไม่ว่าเขาไม่ได้หรอกฉันเข้าใจแล้วแล้วนึกว่าเอ๊ะปกติแล้ว มันจะแบบไม่
<laughs> ผมไม่รู้ไงคิดว่าในเมนูมันไม่มีอ่ะ
ในรูปมันจะไม่มีอะค่ะแต่ว่าในเมนูในร้านอะมี
อ่า อ๋อ
ใช่
เออ
ขอโทษนะครับไม่รู้
ฉันก็ว่ารสชาติคือไม่ได้เลยค่ะพี่พูดตรง รสชาติไม่เลิศ มันไม่ได้จริง
<laughs>
ลงมาให้ไป
พอเข็ดแล้วเนาะ
ไปหาเดิน
เข็ด
ทุกคนเดี๋ยวพาแพนไปซาร่าก่อน ทุกคนเดี๋ยวพาคนดื้อไปซาร่าก่อน
เดี๋ยวพาไปหากินส้มตำมังสวิรัติ
เดี๋ยวพาเด็กดื้อไปซาร่าก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย